สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
วันคิดฮอดเดย์ซิงเกิลใหม่ของเบียร์ พร้อมพงษ์ที่กระแสแรงดีวันดีคืนค่ะ ใครได้ฟังเนี่ยเป็นต้องอินไปตามๆกัน ว่าแต่งานนี้เจ้าตัวเขาจะร้องมาจากประสบการณ์จริงหรือเปล่า ต้องไปฟังกันค่ะ
วันที่เราคิดถึงแฟนเก่า คิดถึงคนที่เราแบบเคยรักกัน เคยอยู่ด้วยกัน เคยใช้ชีวิตร่วมกัน ถ้าถามว่าเบียร์เคยอกหักไหมก็เคยครับผม ตอนนั้นเป็นวัยรุ่น สมัยแบบ ตอนเรียนมัธยม feel ในตอนนั้นอาจจะจำไม่ได้แล้วในตอนนี้ก็คือแบบต้อง no name ขึ้นมาเองว่าแบบเออเคยอกหักเราคิดถึงเขานะเออเราอยากเจอเขาอยากถามไถ่เขาว่าเขาเป็นยังไง ก็ตั้งใจถ่ายทอดออกมาเลยครับ ตอนเล่น เอ็ม วี ก็แบบยากมากครับผมยากมาก คือมันมีทั้ง แบบดีใจแล้วก็ร้องไห้ เสียใจสุดๆอืมคือเหลือใจเด้เหลือใจอย่างสินะ <laughs> มีกอด มีหอม มีทุกอย่างที่เบียร์ไม่เคยทำพีคสุดๆก็คือร้องไห้ อันนี้คือยากมาก ยากจริงๆ แรกๆก็ใช้น้ำตาเทียมครับมาหยอด <laughs> เออใช้น้ำตาเทียมมาหยอด พอต่อๆมาก็คือแบบน้องที่เป็นนางเอก เอ็ม วี อะครับ คือเขาเป็นนักแสดงอยู่แล้ว แล้วทีนี้เขาก็พยายามแบบสร้างอารมณ์ให้เราแบบเออทำทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาอะเป็นแฟนเราจริงๆ แววตาที่เขามองเรามันก็ทำให้เราแบบน้ำตาไหลออกมาได้ การแสดงก็ติดใจครับผม ค่อนข้าง happy ค่อนข้างโอเคครับ ละครก็ยังครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับ เลือกได้อยากจะเป็น เป็นผู้ร้ายไหมครับ <laughs> ถ้าแบบหน้าอย่างนี้ก็น่าจะเป็นแบบพระเอกไม่ได้ครับผม ขอเป็นผู้ร้ายก็ก็พอครับ ยังไงฝากผลงานเพลงนะครับ วันคิดฮอดเดย์นะครับ ผมเป็นซิงเกิลใหม่จากเบียร์นะครับ ฟังกันได้เลยทางช่อง YouTube Grammy Gold Official ครับ แล้วก็ฝากติดตาม คิวงานการแสดงทางหน้าแฟนเพจ Facebook นะครับ ของเบียร์ พร้อมพงษ์ แกรมมี่โกลด์ด้วยครับ
จะให้เป็นผู้ร้ายได้ยังไงล่ะคะ ก็หล่อขนาดนี้แม่ต้องเป็นพระเอกสิคะ เชื่อว่าถ้าได้เล่นละครจริงๆ เอฟ ซี ต้องติดตรึมแน่ๆค่ะ แต่ตอนนี้ไปกระหน่ำชมมิวสิกวิดีโอเพลงวันคิดฮอดเดย์รอไปก่อนนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง